แม่พลอยล็อตเตอรี่มังกรฟ้าผุดแพลตฟอร์มใหม่ยุคโควิดซื้อล็อตเตอรี่พ่วงรำแก้บนลูกค้าถูกรางวัลที่หนึ่งหลายงวดติดท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ค่ะต่างต้องปรับตัวให้เข้ากับวิถี New Normal วันนี้ค่ะเอาใจคนที่ชอบเสี่ยงโชคลุ้นเลขลอตเตอรี่กันค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับแม่พลอยค่ะที่ทำให้เกิดแพลตฟอร์มใหม่ขายลอตเตอรี่มังกรฟ้าในโลกออนไลน์โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงโควิดจากการสัมผัสลอตเตอรี่กันค่ะแถมยังมีการแจ้งข้อความค่ะให้ลูกค้าทราบว่าเลขที่ซื้อถูกรางวัลไหนค่ะและเป็นของใครปลอดภัยจากการถูกอ้างสิทธิ์ค่ะและทีเด็ดของแม่พลอยค่ะคือจะรับแก้บนให้ลูกค้าหากถูกรางวัลล่าสุดค่ะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะสามงวดในสามเดือนแม่พลอยจึงได้รำแก้บนค่ะให้ลูกค้าอีกครั้งค่ะณศาลพระพรหมตลาดแลนด์มาร์คงานนี้ค่ะแม่พลอยยังบอกอีกด้วยแหละค่ะว่าไม่รับใบ้หวยค่ะแต่จะบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งพระพรหมและไอ้ไข่ให้ช่วยค่ะโดยทุกรางวัลที่ถูกค่ะในแผงลอตเตอรี่มังกรฟ้าแม่พลอยจะรำแก้บนถวายด้วยตัวเองในทุกครั้งค่ะ
พอดีว่ามีลูกค้าถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะพลอยก็เลยต้องมารำแต่ก่อนหน้าเนี้ยก็มีลูกค้าถูกรางวัลที่หนึ่งมาละสองคนซึ่งพลอยมารำเนี่ยก็เพราะว่าพลอยอ่ะได้บนบานศาลกล่าวไว้ยกมือท่วมหัวไว้ว่าขอให้มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งนะแล้วเดี๋ยวพลอยอ่ะจะมารำให้ตรงนี้โดยการรำเดี่ยวโดยที่ไม่มีคนแล้วก็ไม่จ้างใครเลยรำเดี่ยวแกะเนื้อเองแล้วก็ทำเองทั้งหมด ก็เลยพอมีรางวัลคนถูกปุ๊บมันก็แบบ เฮ้ยต้องรำจริงๆเหรอแล้วพอมารำปุ๊บก็ผ่านไปก็มีคนถูกอีกแต่ก่อนที่ถูกรอบสองเนี่ยพลอยบอกไปว่าพลอยจะรำมโนราให้ ก็มีคนถูกรางวัล ก็เลยแบบเฮ้ยได้รำอีกแล้วแล้วเนี่ยรอบเนี้ยก็คือแบบเมื่อวานอ่ะกรี๊ดลั่นรถเลยคือมีคนถูกรางวัลอีกแล้วอ้าวรำอีกจ้ะก็เลยบอกว่าต่อไปนี้ถ้าถูกอีกก็คือรำทุกงวดทุกงวดแน่นอนแบบเนี้ยค่ะประมาณนี้ ใช่ค่ะบนบานไว้เลยว่าจะรำแบบนี้ทุกงวดก็คือถ้าไปดูภาพย้อนหลังอ่ะก็คือ จะจะเห็นพลอยรำอย่างเงี้ยแล้วก็พรมแดงแบบเนี้ยทุกครั้งเลยค่ะ ก็จะมีศาลพระพรหมนะคะที่อยู่ด้านขวามือแล้วก็องค์ไอ้ไข่นะคะ ที่อยู่ข้างหลังตรงนี้ก็คือพลอยก็ขอไว้อย่างล่าสุดที่ขอเนี่ยคือขอรำมโนราให้แต่รอบเนี้ยก็คือขอรำเป็นใส่ชุดนี้ให้แล้วก็ได้ใส่จริงๆโอเค ใช่เพราะว่าพลอยไหว้อันเนี้ยไหว้อยู่แล้วทุกวันพระและอันนี้ก็ไหว้อยู่แล้วที่บ้าน ใช่ค่ะพลอยบนไว้ว่าขอให้มีรางวัลที่หนึ่งเกิดกับลูกค้าที่ซื้อมังกรฟ้า คือเราต้องการให้ลูกค้ามีกำลังใจแบบ เฮ้ย มีความหวัง มีความรู้สึกที่แบบ เฮ้ย มีคนถูกรางวัลน่ะ แบบประมาณเนี้ยค่ะ ถึงแม้ว่าลูกค้าหลาย ๆ คนจะไม่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่ลูกค้าก็ยังถูกรางวัล ไม่ว่าจะเป็นเลขนู้นเลขนี้อะค่ะ ก็ยังมีการถูก ตอนเนี้ยเหรอ ก็รู้สึกอยากรำทุกงวดเลยค่ะ ก็ ก็ไหว้ทุกครั้งก็จะบอกตลอด ก็คือ มันก็เป็นความ ช เชื่อเนาะ แบบว่าพลอยเป็นแบบ คือสายนี้แล้วอะ มูเตลูมาก ๆ เลย ก็จะมีความเชื่อแบบว่า มันเป็นแรงยึดเหนี่ยวอะ ทำให้เรารู้สึกว่า เรามีโฟกัส มีเป้าหมายขึ้น แล้วเราก็เลยรู้สึก เฮ้ย ถ้ามีลูกค้าอีก ถูกอีกรางวัลที่หนึ่ง พลอยก็รำอีก รำอย่างงี้ทุกงวดแน่นอน แบบเปลี่ยนชุดเรื่อย แกะเพลงใหม่เรื่อย ๆ แบบเนี้ยค่ะ ตั้งแต่วันที่ลูกค้าถูกวันที่ สิบหก ธันวานะคะ ก็นับจากวันนั้นน่ะ จากที่มังกรฟ้าไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร แล้วก็ไม่ได้มีลูกค้าที่มีความแบบ เฮ้ย ได้ตังค์จริงหรือเปล่า หรืออะไรยังไง พอวันที่ สิบหก ปุ๊บ เราเอาแบบเงินไปให้ลูกค้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ ปรากฏว่าลูกค้าก็มีความเชื่อมั่นในระบบแพลตฟอร์มของเรามากขึ้น ก็แห่กันมาซื้อรางวัลกันแบบเยอะมาก แล้วพอรอบสองมีลูกค้าถูกรางวัลที่หนึ่งอีก ลูกค้าก็แห่กันมาอีก แล้วก็รอบนี้อีก เนี่ยหนูก็คิดว่าลูกค้าน่าจะแห่กันมาอีกค่ะ เออ ต้องบอกว่ายี่ปั๊วที่มาร่วมสแกนลอตเตอรี่นะคะ ก็คือเขาก็ยังมีลอตเตอรี่จำนวนเท่าเดิม แต่พลอยจะบอกว่าถ้าจะบอกว่าเลขมันจะพอไหมอย่างนี้ใช่ไหม คิดว่าถ้าวันไหนหมดก็คือขึ้นขึ้นหน้าเพจเลยว่าโซ ก็คือหมด หมดก็คือหมด ก็มีให้แค่นี้จริงๆ โอ้โห around the world เลยค่ะ เอ่อ เมืองนอกก็ไป ในประเทศไทยก็ขาย คือตอนนี้มีกลุ่มลูกค้าตั้งแต่ทั้งในประเทศไทยทั้งหมดนะคะ เหนือจรดใต้ แล้วก็ลูกค้าที่อยู่เมืองนอกทั้งหมดที่เป็นคนไทยในต่างแดน อันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถือว่าตอนนี้ success ไหม ถ้าสำหรับพลอยนะคะ พลอยคิดว่ามันมาได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอง คิดว่าเรา เราต้องการพัฒนาระบบแพลตฟอร์มของเราเนี่ยให้ดีขึ้นยิ่งกว่านี้ ให้มีความพึงพอใจกับลูกค้าเราอะมากกว่านี้อีกค่ะ เป็นแพลตฟอร์มยุค ห้าจี เลยนะคะ เป็นระบบแพลตฟอร์มที่คุณสามารถเลือกลอตเตอรี่ได้ผ่านมือถือ โดยที่นอนอยู่บ้านอะฉันหลับเลยฉันหลับเลย ตีสี่สะดุ้งตื่น กดเลย
ว่าถูกไม่ถูก
อะ กด กดเลือกเลขได้เลย กดเลือกเลขปุ๊บ คุณสามารถที่จะไม่ต้องเดินออกไปข้างนอก แล้วก็แบบ
ต้องไปสัมผัสโควิด
อ่า ห่างไกลโควิด เรา เรามาทำตอนที่มันมีโควิดเนี่ยแหละ เรา เราก็เลยมองว่า เอ้ย โควิดมันทำให้คนห่างไกลกัน เราก็เลยมาใช้แพลตฟอร์มนี้ในการทำ แล้วเวลาลูกค้าถูกรางวัลนะคะ ก็มี เอส เอ็ม เอส ไปแจ้งบอกอีกว่าคุณถูกรางวัลนะ อ่า แบบนี้ค่ะ